สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
เข้าสู่รายการ Police Talk ค่ะ รายการที่จะมาพบเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง Police ที วี แห่งนี้ รวมถึงคุณผู้ชมสามารถรับชมสดๆผ่านทางเว็บไซต์ Police ที วี ยู ซี ไอ Media นะคะ แล้วก็สามารถรับชมนะคะ ผ่านทาง YouTube Channel Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่ค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เพื่อที่จะพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกระโดดร่มนะคะ เนื่องจากปีนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้เป็นตัวแทนนะคะ เจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกระโดดร่มเหล่าทัพครั้งที่ ห้าสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับรองกบเจ้าเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
คือต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาสัมภาษณ์พี่กบ
ครับครับครับ
นะคะที่ค่ายนเรศวรแห่งนี้นะคะสบายดีนะคะ
ครับ สบายดีครับผมครับผม
<laughs> ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าปีนี้นี่สำนักงานแห่งชาติเป็นเจ้าภาพเลย ในการแข่งนี่เตรียมตัวเยอะไหมคะ
ครับ
ในการที่เราจะต้องดูแล พี่ๆทุกเหล่าทัพเพื่อนๆทุกเหล่าทัพเลยในการกระโดดร่มครั้งนี้
ครับก็ปีนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า
ค่ะ
ทางท่านผบตรนะครับและก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
ผู้ผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมการ
ค่ะ
กระโดดร่มในครั้งนี้นะครับโดยให้ความสำคัญสูงสุดคือเรื่องของความปลอดภัย
อืม
นะครับในส่วนที่ตำรวจเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ได้มีการเตรียมการในเรื่องของสนามในเรื่องของอุปกรณ์ ต่างๆนะครับและรวมทั้งอากาศยานนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักโดดนะครับโดยทางกองบินตำรวจเนี่ยได้จัดอากาศยานในการสนับสนุนนะครับในภารกิจครั้งนี้ให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับตาม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตามภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
ที่เป็นเจ้าภาพในปีนี้ครับผมครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางเขาเรียกว่าทางค่ายเองก็ทำงานร่วมกับกองบินตำรวจอยู่เสมอเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับ
อืม แล้วการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เห็นว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนเลยใช่ไหมคะพี่กบ
ครับครับครับก็ก็อากาศก็แปรปรวนก็ชื่นชมนะครับในส่วนของนักกีฬาที่ได้แสดงขีดความสามารถของตัวเองนะครับ
เออ ค่ะ อืม
ก็นอกจากเรื่องของ เรื่องของความสามารถในการบังคับร่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
สภาพของจิตใจของนักกีฬาก็ถือว่าเป็น เป็น น่าน่ายกย่องดีกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าการที่จะมาเป็นแชมป์ในกีฬาประเภทนี้มันต้องใช้ความมุ่งมั่นพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าในกีฬาประเภทนี้มันมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเห็นนักกระโดดแต่ละคนค่ะพี่กบคะ
ครับ
ไม่ได้มีแค่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากๆ เห็นว่าทีมน้องใหม่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
มีการแบบปั้นทีมน้องใหม่ยังไงบ้างคะ
ทีมน้องใหม่ก็เป็นคลื่นลูกใหม่ที่
อืม
ตามจากพี่ๆขึ้นมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเห็นพี่ๆเป็นนักโดดเนี่ยที่มีประสบการณ์
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความสำเร็จนะครับเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้างนะครับหลายคนก็มีความมุ่งมั่น
ค่ะ อืม
แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างผมเองก็เจ้าหน้าที่ของผมก็บาดเจ็บไปคนหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็บเจ็บบางครั้งมันก็มีเจ็บหนักบางครั้งก็มีนะครับการจะไปประสบความสำเร็จสูงสุดในนักกีฬาโดดร่มเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากพอสมควร
อา อืม อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ท้าทายมาก
ครับผมครับ
นะคะ ทั้งท้าทายทั้งเรื่องของความตื่นเต้น แล้วก็เรื่องชีวิตด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรื่องของร่มต่างๆเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าดูแลของอุปกรณ์ให้กับนักกีฬาเราอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางผู้บัญชาที่ให้ความสำคัญนะครับสนับสนุนงบประมาณในการจัดหาเรื่องของอุปกรณ์เครื่องช่วยฝึกนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ในส่วนที่ก็เป็นเป็นการ save save เจ้าหน้าที่เองนะครับในการปฏิบัติภารกิจนะครับในการในกีฬานี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่พัฒนามาจาก งานที่เราปฏิบัติอยู่นะครับ
อืม อืม อ๋อ
ก็พัฒนามาเป็นกีฬา
ดังนั้นเนี่ยตัวของสำนักงานตำรวจเองเนี่ย คือในส่วนของการกระโดดร่มเนี่ย เราไม่ใช่แค่เป็นการแข่งขันเท่านั้น
ใช่ครับ
มันมีการเอาไปใช้ในภารกิจด้วยใช่ไหมคะอะไรบ้างคะ
มันใช่ครับมันก็มีภารกิจแล้วก็เตรียมการไว้นะครับสำหรับสำหรับการสนับสนุนภารกิจที่ในภายภาคหน้าเราก็อาจจะไม่ทราบได้ว่ามันจะต้องใช้ภารกิจในการส่งกำลังทางอากาศหรือเปล่า
อืมอืม อ๋อ
นะครับเราก็มีการเตรียมกำลังพลเตรียมความพร้อมกำลังพลแล้วก็ส่วนหนึ่งในในส่วนของการกีฬาเนี่ยเป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้น
อื
นะครับ จากการฝึกขึ้นมาครับ
ม ก็คิดง่ายว่าเอากีฬามาฝึกคน
ครับครับครับ
นะคะแล้วก็เอาคนไปทำงาน
ครับครับครับ
ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าภารกิจที่ค่อนข้างเสี่ยงการฝึกซ้อมมันจึงต้องสม่ำเสมอเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วเด็กแต่ละคนที่มานี่คือสมัครใจมาสมัครกันมาเลยป่ะคะ
ครับก็สมัครใจมาครับ
อืมเปิดรับบ่อยไหมคะพี่กบในในค่ายของคนที่จะมากระโดดร่มเนี่ย
ใน ก็มันจะมีการทบทวนประจำปีอยู่แล้วนะครับในการฝึกทบทวนประจำปีเนี่ยก็จะมีกำลังพลสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ค่ะ อืม
มาสัมผัสบางคนก็พอมามาสัมผัสแล้วก็มีความชื่นชอบ
อืม
หลงไหลก็เลยใฝ่ฝันแล้วก็มุ่งมั่น
อ่า ค่ะ
ส่วนบางคนมาแล้วอาจจะไม่ชอบก็ก็จะมีแนวทางอื่นๆที่เขาไปเป็นนักกีฬา
อืม
ไปเป็นนักปัญจกีฬาทหารมั่งไปเป็น นักกีฬายูยิสูมั่งยูโดมั่งอะไรเงี้ยครับก็จะมี
อ่าอ่าอ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬาที่สนับสนุนภารกิจในการทำงานอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ เห็นว่าส่งไปแข่งที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะเป็นการแข่งขันอะไรคะพี่กบ
ขอเป็นการแข่งขัน อุโมงค์ลมครับ wind tunnel
ค่ะ
ครับปีปีนี้เราก็ส่งนักกีฬาไปไปแข่งที่อเมริกา
ค่ะ
นะครับ
หมายถึงว่าเอาไม่ได้กระโดดจากเครื่องบินหรืออะไร
นี่
คือแข่งในอุโมงค์ลมเลย
ครับครับ
ดังนั้นมันแข่งยังไงอะคะพี่
ก็เป็นแข่งเป็นการเหมือนกับจับเป็นรูปต่างๆที่เขากำหนดไว้
อ่า
อ่าแล้วก็มีการจับสลากแล้วก็จะมีการจับ ทำเขาเรียก
ท่าทาง
ท่าทางครับครับครับ
อ๋อให้แบบว่าอาจจะจับสามคน
สี่คน
เป็นสี่คนเป็นดาวบ้างเป็นแพรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้หนูกาวเข้าใจหรือเปล่านี่ก็ไม่เคยเห็นการแข่งแบบนี้มาก่อน
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเมื่อก่อนเขาก็จับในอากาศแต่คราวนี้พอในอากาศเนี่ยมันต้องขึ้นอากาศยานไป
อืม อ่า อ่า
มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเยอะพอมันมี
ค่ะ
wind tunnel มีอุโมงค์ลมแบบเนี้ยมันก็มีการแข่งด้านใน
อืมอืมอืม อ๋อ
มันก็เป็นการ save งบประมาณมากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นการมันก็เป็นการฝึกกำลังพลเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นตัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเราก็มีอุโมงค์ลมของตัวเองเลย
ครับครับครับ
ค่ะอันนี้เราใช้ใช้บ่อยไหมคะพี่กบในการฝึกซ้อม
ก็ใช้ ส่วนใหญ่จะใช้เรื่องของการฝึกนะครับแล้วก็ส่วนของกีฬาเนี่ยก็จะเสริมขึ้นมานะครับส่วนใหญ่เราก็จะฝึก
อืม ค่ะ อืม
นักโดดที่เป็นนักโดดใหม่ๆนะครับสำหรับนักเรียนใหม่
ค่ะ อ่า
ครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้บัญชาอีกเช่นเดียวกันนะครับท่านพลโทเอกจักรทิพย์ชัยจินดาตอนนั้นที่ท่านผลักดันงบประมาณในการก่อสร้างนะครับงบประมาณสองร้อยสามล้าน
<laughs> ค่ะ อืม อืม
เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ค่ะ โอ้โห
สี่สิบเอ็ดสตางค์
ชอบพี่กบตรงจำได้ทุกบาททุกสตางค์เลยคือมันแบบว่าประทับใจ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
คือถ้าหากไม่มีตรงเนี้ยเอ่อการที่เราจะไปจ้ำบนฟากฟ้าเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ ใช่ครับ
ค่าน้ำมันค่าอะไรมันสูงมากใช่ไหมคะอันนี้คือแบบเขาเรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
save
save
save งบไปเยอะ
ครับ save งบไปเยอะแต่งบในการก่อสร้างก็สูงอยู่ดี
อ่า
สองร้อยกว่าล้านแต่งบสองร้อยกว่าล้านนี่ก็เทียบไม่ได้กับความปลอดภัยของกำลังพล
อืม ค่ะ อ่าใช่เพราะว่ายิ่งมือใหม่เนี่ยที่อยู่ดีจะไปให้จ้ำเลยก็อันตรายแต่ตรงนี้คือให้เขามั่นใจ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมั่นใจครับ
ใช่ไหมคะ โอ้
เวลาเข้าไปปฏิบัติในอากาศเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างน้อยๆก็เป็นการเขาเรียกอะไร เป็นเป็นเป็นการลองครั้งที่สอง
อืม
ของเขาเนี่ยเสมือนจริงในนี้ก่อนนะครับในอากาศเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้แก้ตัวว่าเอ้ยมันอาการมันจะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ซึ่งมันก็จำลองมาคล้ายกัน
ดีกว่า
คล้ายกับอยู่บนอากาศเลย
คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวความตื่นเต้นความกลัวมันอาจจะแตกต่างแต่มันก็มันก็มีบางส่วนที่มันมันมีส่วนคล้ายกันบ้างครับ
อ๋อ อ่า อืม อย่างเงี้ย ถ้ากาวเนี่ย เป็นแบบไม่เคยมีประสบการณ์เลย
ครับ
จะเข้าอุโมงค์ลมนี่ได้ไหมคะพี่กบมองละ
ได้ครับได้ได้ครับได้
ดูมวลกล้ามเนื้อหนูพอจะเข้าได้ <laughs> ได้อยู่นะคะ
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้ ได้ครับ
และเห็นว่าวันนี้จะขออนุญาตให้พี่กบ
ได้ครับ
พากาวไปทดลองเล่น ไม่แน่ใจพอจะได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับครับผม
ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ครับเดี๋ยวมีเตรียมตัวครับ
แล้วก็ ต้องเรียนอะไรบ้างไหมคะ หมายถึงว่าก่อนที่จะเข้าไปท่าทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องมีการเตรียมท่าทางก่อน
อ่า
ท่าทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้เข้าใจสัญลักษณ์
อืม อืม
สัญลักษณ์มือ
ค่ะ
สัญญาณต่างๆเพราะว่าข้างในเสียงมันจะดังนะครับแล้วก็มันจะสามารถแซงแรงลมได้ถึงสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อืม อ่า โอ้ ดังนั้นถ้าหากเราจะมาเล่นเครื่องนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรก่อนไหมคะ หมายถึงว่าการทานอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตองครับก็หนึ่ง
อย่ากินอิ่มกันไป
ครับครับส่วนหนึ่งแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแหวนสร้อยนาฬิกาอะไรพวกนี้ก็ต้องออกถอดออกนะครับแล้วก็ต้องใส่ชุดที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็รองเท้าอะไรต้องผูกรัดมัดตึงให้ดี
อืม อ่า ถอดออกอ่า เออ ค่ะ อืม ดังนั้นเดี๋ยว เราไปเตรียมตัวที่จะเข้าอุโมงค์ลมกัน
ได้ครับได้ครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้กาวจะเข้าอุโมงค์ลมสำเร็จไหม ไปติดตามกันค่ะ
ครับครับผมครับ
ตอนนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่จำไม่ โอเคครับ
ต้องต้องซ้อมท่าทางก่อนใช่ไหมคะพี่กบทำยังไงคะ
ครับครับครับ
เห็นทีมงานบอกต้องเหมือนเขียดที่สุด
ยืดยืดยืดตัวขึ้นครับอ่ายืดตัวขึ้นครับแล้วก็ดันดันเอวไปด้านหน้าอ่าอยู่ในท่านี้ไว้ครับผมอ่า
อ๋อ อ๋อท่านี้นะคะ
อยู่ท่านี้เองแล้วก็เหยียดเหยียดขาตรง มือมือมือชูมาอ่าครับโทษนะครับพอถ้าถ้าลมลมมันมันมันต้านมาอย่างเงี้ยให้ให้กดกดแขนลงครับ
ค่ะ
กดกดแขนสู้สู้สู้มือผมไว้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ
อ่ากดแขนอืมดันแล้วก็ดันเอวด้านหน้าครับอ่าโอเคอ่ะทำท่าดันพื้นนะท่าดันพื้น ท่านี้ ขาขาขาประมาณหัวไหล่
ค่ะ
ดันดันเอวลงครับ โอเคไหมครับยืดยืดตัวนะ แล้วก็มือชูไปด้านหน้าครับ อ่าอยู่ท่านี้นะครับ เวลาลมลมมันมันดันตรงนี้ใช่ไหมครับก็ไม่ไม่ไม่ต้องเก่งมากอ่าอยู่อยู่ประมาณนี้พออ่าครับเลี้ยงเลี้ยงมือขาขาก็ทำขาตรงไว้
อ่า
อ่าอยู่แค่นี้พอครับผมอ่ายืดยืดตัวแล้วก็ดันดันเอว ทีนี้โอเคแล้วครับ
โอเคค่ะ
เยี่ยม
เหน็บเริ่มกินแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะ จะรอดไหมคะ ไม่น่ากลัวนะคะพี่กบ
ได้ครับได้ได้
โอเค เดี๋ยวมีน้องมาอีกคนนึงจะให้เข้าด้วยกันหรือว่าเดี่ยวคะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวต่อต่อเลยฮะ
ได้ได้อ่ะ
ตอนนี้ระหว่างรอรอ รออ่า ระบบ cooling system มาทำงานครับ
ระบบ ลม อ่าถือว่าเป็นครั้งแรกของกาวเลยนะคะพี่กบ
ครับครับ
ไม่น่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัว
<laughs> เพราะว่าหลายคนมองว่าการโดดร่มแม้กระทั่งการต้านลมมันต้องยากมากๆที่จริงแล้วมันมีเทคนิคใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับ
ไม่ยากเนาะ
ครับก็เขาเรียกเหมือนเหมือนสร้างทักษะเขาเรียกอะไรทักษะของตัวเองในการ balance ร่างกาย ในในนี้ก่อนแต่ถ้าเป็นในอากาศถ้าเราตกมาจากเครื่องบินนะจาก
อืม ค่ะ
unstable
อ่า
เราจะกลับมา stable เราเราฝึกการ
อ๋อการทรงตัวให้มันเสถียรก่อนรับรับกับ
stable ในนี้ก่อน ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แรงลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับพอพอถึงเวลาเราจะ อะไรในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินเราจะกลับมาในท่าที่เราปลอดภัยอยู่แล้วเพราะเราฝึกท่า
อ่า
stable ในนี้ไว้แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวดูนะคะว่ากาวจะ stable ไหม
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ
โอ้โห พี่กบคะ
ครับผม
ได้ลองแล้วสนุกมากเลย
เป็นไงฮะ อ่าครับ
คือตอนแรกคิดว่ามันจะน่ากลัวมาก คือเราไปจำภาพตอนแบบว่าเราโดดหอ
ครับ ครับ
อันนั้นมันจะเสียวแบบ
ครับอืมครับ
มากๆแต่อันนี้รู้สึกว่าแบบ
มีแรงลมอุ้ม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าท่าทางเอาจริงๆแล้วตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องต้านจนเรารับไม่ไหวที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ครับครับครับ ครับ ไม่ขนาดนั้นครับแต่เป็นการ
อ๋อ
balance ร่างกายตัวเองครับ
อ่า
ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยมาก
ค่ะ
สำหรับนักโดดใหม่ๆแล้วก็มีการพัฒนาเร็วขึ้นครับโดยมีเครื่องช่วยฝึกลักษณะแบบนี้
เออ ค่ะ แล้ว ใช่แล้วคือตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายบ่อยแล้วเราจะไม่สามารถไม่ไหวอย่างเงี้ยเอาจริงๆไม่ไม่ไม่แย่
ครับ ได้ได้ได้ครับครับเมื่อกี้ท่าทางก็ดีครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ
ปื๊ดลอยขึ้นไปสูงเลย
อ๋อคือแบบว่าคือตอนที่ขึ้นไปสูงนะคะพี่กบ
<laughs> ครับ
ตอนลงมาคิดในใจว่ามันต้องเสียววูบขึ้นแน่ๆแต่พอลงมาเอาจริงมันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่เลย
อ่าครับ ครับครับ ครับในอากาศก็แบบนั้นคล้ายๆกันคล้ายๆกันครับ
นะคะ ใช่ไหมคะอ๋อ ดังนั้นก็เลยทำให้ คนที่ชอบเขาเรียกกีฬา extreme มันเลยมีความแบบชื่นชอบกีฬานี้เป็นพิเศษใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันไม่ได้เสียวแบบ
ครับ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 
รู้สึกแบบแย่มันรู้สึกแบบมีความสุขอะถ้า
ครับครับ มันมีสมาธิได้อยู่กับตัวเองครับครับครับต้องมีสมาธิ
อ่าใช่เพราะมันจะไม่ได้ยินอะไรเลย
ครับครับครับ
ค่ะแต่ว่าอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กบแล้วก็น้องน้องอะไรนะคะอีกคนหนึ่งที่มาช่วยพยุง
ครับผมครับผม อ๋อน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นครับ
น้องเฟิร์นเก่งมากนะคะเพราะว่าทั้งพี่กบแล้วก็น้องเฟิร์นเนี่ยคือพยุงกาวจนกาวรู้สึกว่ากาวปลอดภัย
ครับครับ อ่าครับครับครับ
อ่าดังนั้นเนี่ยแล้วถ้าหากว่าเขาเรียกว่าหน่วยงานข้างนอกหรือประชาชนที่เขาสนใจอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถมาติดต่อขอรับบริการได้ไหมคะพี่กบ
ส่วนส่วนใหญ่หน่วยงานข้างนอกก็จะทำจะเหมือนเหมือนขอมาดูงานเยี่ยมชมแต่ส่วนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็เราไม่ได้เปิดปกติทั่วไปยกเว้นว่าเป็นนักกีฬาอะไรพวกนี้ก็จะจะมีระเบียบการใช้งานอยู่ครับ
อ่า อืม อ๋อ อ๋อดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาติดต่อขอใช้ถ้าหากเป็นประชาชนทั่วไปอาจจะต้องเป็นกลุ่มที่เขาแข่ง extreme
อะไรเงี้ยครับครับครับ
อ่าแล้วก็มาขอใช้ตรงนี้เพื่อฝึกซ้อม
ในในในเรื่องของกีฬา
อ่าในเรื่องของกีฬานะคะแต่ถ้าหน่วยงานหน่วยงานไหนที่จริงไม่ใช่ต้องในสำนักงานแห่งชาติถ้าเป็นหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มานะมาได้ครับมาดูงานมาศึกษาได้มาเรียนรู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆถึงความปลอดภัยแล้วก็บางคนที่ชื่นชอบในกีฬานี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการไปฝึกฝนกีฬานี้ครับ
มาดูงานได้ อืม ค่ะ อืม อ่า โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กบมากเลยนะคะที่
ครับ ครับ
พาให้กาวรวมถึงทีมงานน้องๆเนี่ยได้มีประสบการณ์
ครับ ครับ
ใหม่ๆนะคะแล้วก็แบบไม่น่าจะบ่อย
ครับ ครับผมครับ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 
นะคะแล้วก็ถ้าไงโอกาสหน้าถ้ามีโครงการหรือกิจกรรมดีๆพี่กบบอก
ครับ
Police TV ได้เลยนะคะเราพร้อมที่จะมานำเสนอแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับสำนักงานแห่งชาติด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่กบมากค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับ
แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาติดตามชมนะคะ Police Talk ของเรานะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจวันนี้นะคะกาวกับพี่กบต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ